คลิปนี้มาเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นจากหน้าสลากสินค้ากันค่ะ จากาบีก็คือเป็นชื่อแบรนด์ของ Calbee เนาะ ตรงนี้จากาบีนะคะ ตรงนี้เป็นมันฝรั่งทอด ทับปุริปักคุ ทับปุริ ตรงนี้นะคะ แปลว่ามากมาย ปักคุก็คือแพ็ค อย่างมีอย่างมาก มีเต็มไปหมดเนี่ย อุซุชิโออาจิ อุซุแปลมาจากอุซุยนะคะ ตรงนี้ผสมกันเป็นอุซุชิโอ เกลือนิดหน่อย อุซุหรืออุสมาจากอุซุยแปลว่าบาง นี่คือมีเกลือนิดหน่อย รสเกลือนิดๆเงี้ย มีความเค็มนิดๆ มีรสเกลือ ความเค็มของเกลือนิดๆ じゃがいもの味がちゃんとするคำว่าちゃんとแปลว่าเรียบร้อย หรือแบบการแต่งตัวแบบสภาพโอเคดี perfect แต่ทีนี้มันไม่ได้แปลว่าเรียบร้อยหรือ perfect มันแปลว่าเป็นมีรสชาติของมันฝรั่งจริงๆนะ คือไม่ตอแหลไม่จกตานั่นเอง โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ